สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวยครับ ตามแนวทางของปู่โรงโม่ครับ FC ผมปู่โรงโม่งวดที่ผ่านมาเข้า 2 ตัวล่างเต็มๆนะครับเนาะตรงๆเลยครับ FC ครับผม เพราะว่าปู่ฝันแม่นคักขนาดครับเข้ามาหลายงวดแล้วเด้อครับ FC ครับ
เลขลาวนั่นเด้
เลขเล่าตัวไหนล่ะปู่
537นั่นเด้
537 เอ้าเข้าตรงๆก็สั่นปู่
เออ
อ้าวบ่ฮู้ว่าเลขผมบ่ได้เห็น ซื้อเลขแล้วเอานี่ครับ FC ครับผม ปู่ว่า เข้าตรงๆ537ก็เลขไทยเฮานี่ก็91นะครับเด้อ FC ผมโอ้ไปเข้าแล้ว537อีกบ่ปู่3ตัวเลย
สามตัวเลย
ปาดตัว FC ครับผมนะ อย่าลืมนะครับเด้อ ไปลาวนำก็ได้ของปู่ครับ FC ผมก่อนจะไปถึงไทยไปลาวก่อนนะครับเนาะ ต้องผ่านมาประเทศไทยแล้วข้ามประเทศลาวไปครับ FC ครับผมขี่รถมาปุ๊บฮอดอุดรยังบ่ทันนี่วิทย์ อันอุดรปุ๊บก็ข้ามไปลาวกลับมาไทยอีกได้ครับ FC ครับสำหรับของปู่โรงโม่ครับ FC ผม เห็นบ่ครับ FC ผม91เต็มๆเลยไม่ต้องกลับนะครับนะ537เข้าตรงๆ ครับ ทางลาวด้วยครับเด้อมีฮอดลาวฮอดไทยครับ FC ผม3ตัว2ตัวเนาะครับเนาะ ผู้ใดมีโชคมีหมานกับปู่ก็อย่าลืมคิดฮอดคิดถึงปู่ครับ FC ครับผม เอามาฟังปู่สิเว้าความฝันสู่ฟังว่าปู่ฝันหยังงวดนี้ครับ FC ครับ โอ้ เอาคักเขาเนี่ย โอ้บ่คิดพ้อเลยปู่เอ้ย สำหรับผู้มักเนาะปู่เนาะ ผู้บ่มักก็ จัดไปทางไทยเฮานี่ล่ะรัฐบาลไทยเอ้า โอ้ที่วานบ่ได้เอามานำ ฝันจังไดปู่งวดนี้
วันนี้ก็ฝันว่ามีพระ มาหา พระตายแล้ว
เอ้าพระตาย
พระตายไปแล้ว เป็นหมู่พวกกัน
โอ้ผีพระมาหาปู่
เออหมู่พวกกันมาหากัน
ครับ เอาอีหยังมาฝากมาต้อนปู่ล่ะ
แกก็มีแต่เจ้าของอย่างเจ้าของอย่างนั้นมาให้หลายอยู่ให้หลายแนวอยู่ให้หลายสิ่งหลายอย่างอยู่
โอ้หิวของมานึงตุงนางมาเลย ครับผม
แต่ก็เลยมาว่า หมู่พวกเพี้ยนกันเป็นเพี้ยนเป็นอย่างเพี้ยนเก่ากันแต่ก่อน
ครับ
เลยว่า พระเป็นหมู่เก่ากัน แกก็มาตายไป ตายไปก็เลยถือว่าเป็น
อืม
พระเปลี่ยนเก่าหมู่เก่าเลยว่าเป็นสูเป็นเก่าซั่นดอก
โอ้ยังมีตัวเก่าอยู่วะเถอะ
ก็เลยว่าเป็นหมู่เก่าเลยเป็นเก่า
อืม
ตายไปแล้วก็จะเป็นศูนย์ตัวซั่นดอก
อืม โอ้
ข้านี่มันตายไปแล้ว
ครับ
ก็จะเป็นศูนย์ตัวซั่นดอก
อืม
บ้านพอดีกับผู้น้องสาว น้องสาวมันก็เลยมา พอดีมา มันก็เลยมาถามว่าหลวงพี่ บ้านเป็นผู้ใดอะว่าซั่นเอาก็หมู่เก่าข่อยตัวว่าซั่น
โอ
เพี้ยน้เก่าข่อยเนาะว่าซั่นข่อยก็สิจำบ่ได้ว่าซั่น
เออ
มันก็เลยว่านั่นล่ะพี่ชายใหญ่หนูว่าซั่น
โอ
นั่น้ล่ะพี่ชายใหญ่หนูว่าซั่น
อืม
ชื่อว่าอีนั่นชื่อว่าอีจอย
โอ้
ชื่อว่าอีจอย อีจอยตะกี้มันคนก็คนจอยแต่ เลยเอิ้นมันอีจอยอีจอย
โอ้ครับผม
ต่อมาก็แต่ชื่อมันบ่ได้วางซั่นชื่อมันว่าอีน้อยว่าซั่นชื่อมัน
อื ม
ชื่อมันว่าชื่อว่าน้อย
อืม
บ้านเลยว่าอีจอย
อืม
เลยจอยจอยกับน้ำเจ็ดซั่นว่า
เออ
จอยกับน้ำเจ็ด
อืม
น้อยน้อยนี่มันก็สิเป็นน้ำหนึ่งติซั่นว่า
เออผู้เดียวมีสองชื่อ อ๋อแต่ว่าผู้นี่ถนัดเอิ้นทั้งอีจ้อย
น้อยน้อย น้อยก็น้ำเลยน้ำหนึ่งซั่นว่า
เออ อื
<laughs> เลยว่าเอ๊ะมันจะเป็นจังไดซั่นว่า
ม ครับอืม
เลยคิดว่ามัน71ว่าซั่นเลย
โอ้อืม
ว่า เป็น71
71อืม ตั้งแต่ หมู่เก่านี่ปู่ว่าตีเป็นหยังก่อปู่
เป็นเก้า
มันสิบ่มาสู่เก่าเก่าหนึ่งบ่ปู่ ว่าหมู่เก่าไหม
หมู่เก่าเพี้ยนเก่าก็เป็นเก้า
เออ เป็นพระแต่ว่าตาย
เป็นพระตายไปแล้ว
โอ้พระตายไปแล้วโอ้ปู่ก็เลยว่ามันเป็น90อืม
เรียกว่าเก้า
เออ
เรียกว่า90เราว่า
เออ 90พระนี่เด้ปู่บ่เอาติ
<laughs> เพราะว่ามันตายไปแล้วเป็น 90
โอ้ ครับมี90เนาะปู่เนาะ
มันเป็น90
อืม มี90มีหยังอีกนะปู่
บ้านก็พอดีมาผู้น้องสาวว่าพี่ไส้ใหญ่
เออ
พี่ไส้นี่ก็มาเป็นเจ็ด
โอ้พี่ชายนี่เป็น7
เป็นเจ็ดนี่
ครับ
เจ็ดก็ว่าชื่อว่าน้อยน้อยเป็นหนึ่ง
อืมครับผม
นี่ก็มันก็เลยเป็นอันนี้071ก็มันเลขสามตัว
โอ้สามตัวนี่เป็น071 071
071สามตัว
อืมครับผม สองตัวนี่90กับ91
90ก็71
โอ้ หลุดปากไป91โอ้
90ก็ 71
เออ 90กับ71นะครับเด้อ FC ครับผมอืม อืม เอา เป็น91สิยังบ่ปู่
<laughs>
ปู่เก่าโอ้หมู่เก่า
เก่า
พวก
มันก็ยังอยู่
อืมมันมีโอกาสเป็นได้บ่ปู่
มีโอกาสมาคือเก่า
เออ91เนี่ย อืมเอากันไว้เนาะปู่เนาะ91 90
บ่
ฮะ
91บ่นี่
โอ้91บ่เอา
บ่
บ่ตกลงว่าติปู่ อืมเอานี่ล่ะซ้ำนี่บ่ปู่
<laughs> เพราะว่าคนชื่อว่าจอยคนชื่อว่าอีจอยนี่
อืม
เอ้า แต่กี้ชื่อว่าจอยซั่นน่ะมึงชื่อว่าจอย
เออ
บ้านมันบ่จอยเด้บ้านซั่นน่ะมึงมันบ่มันจอยเด้ซั่นน่ะบ้านมันอ้วนนะซั่นน่ะว่า
เออ โอ้
บ้านมึงอ้วนเด้บ้านนี่ซั่นน่ะ
อืม
มึงอ้วนซั่นน่ะว่า
ครับ
มึงอ้วนขึ้นเด้บ้านมึง
อืม
ซั่นน่ะ มึงอ้วนแต่เก่าแต่กี้มึงจอยๆซั่นน่ะกูเลยมึงอีจอยอีจอยซั่นน่ะว่า
อืม เออ
บ้านมึงอ้วนบ้านซั่นน่ะว่า
เออ
มึงอ้วน
โอ้
มึงอ้วนขึ้นกว่าเก่าซั่นน่ะ
อืม
ว่าให้มัน
ครับ อืม ปู่ก็เลยว่าตีเอาตาตาน้ำซื้อนี่แน่
ก็เลยว่า นี่แล้วก็มาเข้ากันกับน้อยนี่ละ
เออ
มาเข้ากันกับอีน้อยก็คือว่า
ครับ
อ้วนอ้วนกับน้อยก็พอๆกันนะอ้วน
เออ
น้ำออกับเอ็ดเนาะ
เออ
อกับเอ็ดก็เป็นหนึ่งคือเก่า
ครับผม
ก็เรียกว่า71คือเก่า
โอ้มีแค่สามตัวนี่071
071เพราะว่ามันตายไปแล้วเด้
เออ
ตายไปแล้วไอ้นี่
อัน ตายไปแล้วนี่ก็เลยว่า071คันสองตัวนี่เป็น71กับ91เพราะว่าคนอ้วน
คนอ้วน
กับหมู่เก่าตัวเก่าที่ยังเลขเก้าที่ยังว่าเถอะ โอ้ครับผมอืม
หนึ่งหนึ่งมันต้องย่างหนึ่ง
ครับผมอืม
แล้วก็มาขึ้นก็มาฝัน มาขึ้นมาเกิดนิมิตฝันฝันว่าพ่อใหญ่ ล้านพรสุวรรณ
อืม
อยู่อำเภอหนองพอง
ครับ
จากนี้บ่มีได้ล่ะ
เออ <laughs> เออ
<laughs>
แล้วว่าฝันไปฮอดคุณ
ฝันไปว่าพุ่นจากนี้บ่มีว่าเราสมัครคนงาน
ครับ โอ้
เราตั้งสำนักสมัครคนงานหาคนงาน
อืม โอ้ตั้งบริษัทจัดหางาน
กรมแรงงาน กรมแรงงาน
ครับผมอืม
เรารับสมัครคนงานผู้ใดจะไปทำงานไสก็สร้างต่อไปลงสมัครกับเรา
อืม โอ้ครับผม
บ้านพอดีก็เลยไปคนหลายไปสมัครหลาย
อืม เออ
เป็นไดว่าซั่น คนสมัครหลายเป็นไดว่าซั่นถามเรา สมัคร100 กว่าเราว่า
โอ้
100 กว่านี่ละเราว่า
ครับอืม
100 กว่า บาทพอดีก็เลยว่ามันบ่ถึง200ซั่น ก็นี่อยู่นี่ละวาง100 กว่า200นี่ละเราว่าซั่น
โอ้
เอาว่าซั่น บาทก็เลยย่างก็ไป เขาหลายคนเต็มอยู่
ครับ
ก็เลยย่างก็ไปเลยว่า เอาว่าซั่น เขาตกคนงานไปตกหมองละสองคน
อืม
หมองละสองคนก็ได้ว่า หมองละสองคน ไผสิตกกรุงเทพ ไผสิตกกรุงเทพ ไผสิตกเชียงใหม่
โอ้
ผู้ใดตกเชียงใหม่ว่าซั่น
ครับ
ผู้ใดสิไปตกกรุงเทพผู้ใดสิไปตกเชียงใหม่ว่าซั่น
อืม อืม
ก็เลยว่า มองละสองคนว่าซั่นคน
อืม
ที่เข้าไปทำงานว่าซั่นว่า
ครับ อ๋อเขาสิเอาแค่เราสองคน อ่า
ก็เลยว่ามาเป็น อันนี้มาสิมาเป็น2772บ่ซั่นว่าสมัคร้แรงงานนี่
โอ ครับผม
กรมแรงงานนี่สิมาเป็น72มันสิเป็น290ไปซั่นบ่ซั่นว่า
อืม โอ้
กรุงเทพเด้
ครับผมกรุงเทพ
กรุงเทพ
290ว่าติปู่
290ไปซั่น
อืม290มองละสองคน
เอา มองละสองคน
เออ สองคนปู่เลยว่าที่เป็น7227ปู่
บ่เอาตัวนี้
บ่เอาบ่
มันไปยากอยู่
โอ้มันไปยาก
มันไปยาก
อืม
นี่ว่ามันเป็น290เพราะว่ากรุงเทพเด้
ครับผมอืม
ไปทำงานกรุงเทพเขาตกไปสองคน
อืม โอ้ก็ได้มีเลขสามตัวอยู่สองหางคือ071กับ09290เนาะปู่เนาะ
เออ
เออมันก็เลยมาเข้ากับความฝันจุดแรกคือมี90อยู่ อืม ตัดก็ซ้ำตัดออก90แล้วก็ มัน29ของท่านบ่ปู่ ตัดบ่ปู่ ตัวนี้
มันหลายตัวหดตัว
นี่อ๋อเอา
ตัดก็ตัดตัด29ก็ตัด
ตัด29ไว้เนาะปู่เนาะ อ๋อ มี29ไว้นำครับ FC ครับผม
แต่ลาวก็อยู่นี่ได้ล่ะ
โอ้ลาวก็อยู่นี่เลย
ลาวก็อยู่นี่ล่ะ
เอาไปทั้งลาวทั้งไทยเลยนะครับเด้อ FC ครับผม
ลาวก็อยู่นี่ล่ะ
เพราะว่าอยู่ในนี่เบิดว่าซั่นปู่ว่า ไปลาวก่อนก็ได้ครับ ผู้ใด มักทั้งลาวก็ไปลาวก่อนผู้ใดมักว่าโอ้บ่เอาดอกหลายตัวซั่นตัวนี้ท่านก็เอาตัวนี้นะครับเด้อ FC ครับผม ไปได้ทั้งลาวครับ FC ครับผมสำหรับของปู่คือว่างวดที่แล้วเห็นบ่ครับผม375 3ยังก็357บ่ปู่
อืม
537
37 573
ครับเข้า3ตัวเลยครับ FC ครับผม
573
ครับผม ปู่บอกว่าไปได้ทั้งลาวนะครับนะ ก่อนสิฮอดไทยเฮาเลยครับเด้อ ขี่รถไปลงเที่ยวตลาดเมืองลาวก่อนครับ FC ผมไปหาซื้อกระเพาะกับน้ำก่อน มีคนมีโชคมีหมานกับปู่บ่ครับ FC ครับผม คันมีคนมีโชคมีหมานกับปู่ก็อย่าลืมคิดฮอดคิดถึงปู่ด้วยครับเด้อ โทรมาหาปู่โดยตรงนะครับ FC ผม อยากทำบุญร่วมกับปู่นะครับ มาโทรมาหาปู่โดยตรง เบอร์โทรก็คือสิจำได้หมดอยู่เนาะครับ FC ครับผม นะ โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี คำว่าเศรษฐีจงเป็นของ FC ทุกท่านทุกคนครับ ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีมากครับผม